ได้มารับฟังและ จะมีส่วนร่วมในการช่วยกัน ทำงานในครั้งนี้ โครงการนี้ ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชื่ออะไรแต่คิดว่าโครงการกู้วัด นะโครงการกู้วัดในกวานพะเยาเนี่ยมันก็ช่วยกันคิดด้วยว่าจะใช้ชื่อโครงการอะไร นะฮะเพื่อให้คนอื่นเนี่ย เขาได้ยินแล้วนะฮะ มัน ต้องใช้ ทุนในการดำเนินงานเนี่ยมหาศาล นะฮะมหาศาล ก็ตีซะประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท งบ ทางราชการไม่มี นะฮะเพราะฉะนั้น เราก็ วาดฝันเอากลางอากาศนอนฝันดูว่ามันจะมันจะลอยมาทางไหนบ้าง นะฮะจะไปขอพระพุทธรูป นะฮะ ที่ นำขึ้นจากในกวานนี่ไปไว้ที่วัดศรีอุโมงค์คำ ใช่ไหมพวกเราก็คงจะได้คงทราบแล้วแล้วก็อาจจะมีส่วนร่วมในการ อัญเชิญท่านไป ก็ตั้งใจอีกใจนี่ก็นึกว่า ท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านจะเข้าไปทดแทนที่เราออกแล้ว ทุกคนร่วมมือกันดี ทุก ฝ่ายนะ ตอนที่เราลงไปมีทั้งทหารพลเรือนตำรวจนะฮะพวกอาสาสมัครทั้งหลายประชาชนพี่น้องทั้งหลาย นอกจากนี้แล้ว ร้านค้าที่อยู่บริเวณ ริมกว้านนี่ก็ สนับสนุนตัวไปไม่ได้ ก็เลยสนับสนุนข้าวห่อข้าวกล่องไปเพียบเลยพวกที่ไปทำงานนี่ก็กันทุกอาทิตย์ ประชุมกันในเรื่องนี้ ประชุมกัน มีทั้ง ข้าราชการมาร่วมประชุมกันด้วย ที่นา นี่แผ่นมาแล้วเหรอ ผมมาครั้งแรกเลยก็บอก เออเพราะว่าว่าวัดสันธาตุ อ่าพอมา วิธีหาไม่ยากเลยวันนั้นเราให้ ผู้ที่มาอบรม กับทางอสเนี่ย เขานะฮะก็คงจะมีหลายแผ่น และในจำนวนนั้นมีอยู่แผ่นหนึ่ง เป็นศิลาจารึก แล้วอยู่ผิวๆ เนี่ยอภินิหาร
จะให้เห็น
อยากให้เห็น นะมีใครเคยเห็นไหม
เมื่อก่อนก็เห็นเอามากับพระนะครับแล้วพอใส่บ้านเนี่ยผมไม่รู้จะว่าไปเอาไปไหน
อ่ะ
อ่า
อ้าวนะช่วยหาหน่อยช่วยหาหน่อย
ช่วยหาหน่อยช่วยหาหน่อย
เพราะว่าที่ที่ได้มาเนี่ย
ครับ
อ่ามาเป็นท่อนเดียว
แล้วผมรู้จักว่าไปเอาไปไหน
อ้าวลองคำถามดูสิ นะ ในแผ่นที่เราพบเนี่ยก็ให้ผู้เชี่ยวชาญแปลออกมา เราแปลก็แปลไม่ออกอ่านไม่ออกโลกราช ติโลกราช เชียงใหม่ เจ้าผู้ครองแคว้นล้านนาซึ่ง คงจะปกครองเชียงรายพะเยา ลำปางอะไรเชียงใหม่ มีบุญ ถ้าไม่เจอก็คงจะปวดหัวอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะประชุมอยู่ผมก็จะถามว่าเป็นไงชื่อวัดว่าไง สงสัยไปบวงสรวงอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับอันนี้เป็น ที่มาแล้วเป็นการเปิดความลับ นะของวัดนี้ให้พวกเราได้รับทราบแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เรากำลังพิสูจน์ แล้วก็อ่าน ในรายละเอียดว่าที่เขียนไว้ครับทีนี้ เอ๊ะเราจะทำยังไง ก็อยู่ใต้น้ำ มาเอาช่วยกันคิดหน่อยสิ เราจะทำยังไงเนี่ยวัดที่ใต้น้ำทำไมถึงจะได้เห็น นะฮะตอนนี้เราได้กรมโยธาธิการ ให้มาสำรวจ กรมโยธาธิการทำเนี่ยเราก็ต้องขอไปเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราจะต้องขออนุญาตไปทางกรมประมง เราจะต้องขออนุญาตไปทาง
แล้วน้ำที่สูบเนี่ยเราสูบเฉพาะ
ราชพัสดุ ใน ไอ้ คันที่เป็นกำแพงที่เรา จะล้อมรอบวัดเท่านั้นมีบางคนไปบอกว่าปล่อยน้ำทั้งควานเลยไม่ได้ เรา นะฮะ แต่ความจริงไอ้แผ่นนั้นทำไมเอาแผ่นที่เออไปเอาแผ่นมองจากขวาจากริมฝั่งเนี่ยเข้าไปมองเห็นเลยเนี่ย
เขียว ในในรถ
อันนี้ก็มี
วิหาร
มีวิหารแล้วเราก็ที่คิดกันไว้นะจะให้พระพุทธรูปที่เราจะอัญเชิญลงไปเนี่ยไปอยู่ในวิหารนี้ ที่วัดศรีอุโมงค์คำและมีเจดีย์มีพระธาตุนะฮะนอกจากนี้ก็มี ที่วิหารข้างๆนี่นะหรืออาจจะมี ของ โบราณสถานหรือวัดเก่า ในส่วนนี้เราจะสร้างขึ้นใหม่โดยสร้างขึ้นใหม่เนี่ยเราไม่ต้องสูบน้ำออก เราก็จะ ให้ให้ข้างล่างเนี่ย เป็นน้ำแล้วก็ปลาจะได้ว่ายไปว่ายมาได้คนไปเที่ยวเนี่ยก็เอาอาหารให้ปลาได้ ตลอด รอบตรงไหนก็ได้ใช่ไหมตอนนี้เรือที่จะไปจอด เข้าไป เราจะสูบน้ำออกเนี่ยสูบออกแล้ว นะฮะสูบน้ำออก เอ่อ ดู เอารูปนี้ นะฮะ ไปเดินเดินในใน วัดเนี่ย
ก็ได้
นะฮะ ใช่ไหม เนี่ย อันนี้ในวัด ในบริเวณข้างในเนี่ย มันก็จะเห็นแล้วเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาอ่า
น่าสนใจนะ
นี่เป็นท่าเรือ เนี่ย นะ
เข้าลูก
เออทีนี้ข้างหน้า ก็เอา ถ้าต่อกันแล้วนี่ภาพสีต่อกันแล้วเนี่ยจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้แต่ยังไม่ใช่อย่างนี้หมดนะ เอาตั้ง พอเราเรือไปจอด เข้ามาเนี่ย แล้วก็เรือต่างๆเนี่ยรอรับกลับใครจะไปวัดร่องไฮก็ไปใครจะกลับก็ กลับมานี้ อันนี้คร่าวๆคร่าวๆยังไม่เสร็จจะต้องฟังกันก่อนว่าพวกเรามีความเห็นยังไง
เพิ่งเห็นเป็นวันแรกครับ
นะ วันแรกนะ
ถูกใจเลยครับ
ถูกใจฮะ
ครับ
อ่า ทีนี้ใน เห็นพญานาค
หน้าวัด
หน้าวัดใช่ใช่แล้วก็ อยู่บนบนตลิ่งหรือบนน้ำ
ก็จะต้องบนบนบนพระวิหารนะครับเพราะอยู่น้ำ
พญานาควัดเอ่อที่วัดต่างๆน่าจะลอยอยู่บน
อยู่ข้างบน
บนข้างบนบนดินของเรานี่พญานาคอยู่บนน้ำเลยเห็นไหมเห็นน้ำไหมข้างล่างน้ำ
เอาพญานาคพ่นน้ำก็ดีครับ
เออ เห็นไหม
ครับ
เนี่ยพญานาคลอยอยู่เลยเนี่ยเนี่ยน้ำนะเนี่ยเส้นเนี้ยน้ำเนี่ยน้ำหมดละ ได้บรรยากาศต่างๆ
เข้าใจก่อน
ไปเลยครับ
ฮะ
เอาละ
พอไว้หมดเวลาแล้วเด้อ
อ๋อ ต้องกลับมานะใช่ใช่ใช่ เออ เออ
ไปไม่เก็บ
เออ เออขาไปฟรีมาที่พะเยาเนี่ยโอ้ยมันหลั่งไหลมาไม่มีที่จอดหรอกครับ คนมาวันละเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเราเคยเจอไหมคนมาเป็นวันละหมื่นสองหมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย
ร้านค้าจะไม่ว่างเลยนะครับ
ไม่ว่างเลยครับเนี่ยผมว่า ผมว่าจะ รับเงินกระเป๋าฉีกกันนะ
ครับ
โอ้โห นะฮะ
ตัวร้านค้าเป็นมหาเศรษฐีกันหมดเลยครับ
เนี่ย นะฮะ ก็ ต่อไปพอมาที่นี่แล้วเขาก็กระจายไปยังอำเภอต่างๆไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เขากระจายกันไปทั่วต่อไปเรามีสินค้าต่างๆของชาวบ้านที่เราผลิตขึ้นมาเราก็เอามาจำหน่าย
ครับ ครับ
ได้อีกต่อไปเรื่องของน้ำเนี่ย คนพะเยาจะปล่อยให้น้ำสกปรกไหม
ไม่ให้สกปรก
ไม่ให้สกปรกเพราะอายเขา
ครับ
ใครเขามาเที่ยวโอ้โหน้ำสกปรกเนี่ยต่อไปผักตบชวา กำจัดกันหมดน้ำเนี่ยจะต้องใสขึ้นเราจะต้องมีระบบกันน้ำต่างๆไม่ให้น้ำขุ่นลงมามากนะใสสะอาดมันจะได้ดีกันไปหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น อ่าตรงนี้ตำบลอะไรนะ
เลี้ยวขวาเนาะ
แม่ซ้าย
อ่าเป็นหันแจงละหันแจงละ เราก็รู้แล้วว่าจากศูนย์กลางของธาตุเนี่ยออกไปสมมติออกไปยี่สิบเมตร ไปทางนี้สุด แจง ไปทางนี้สุดแจง ได้ข้างเดียวแทบจะได้